ค่ะวันนี้นะคะช่องนะคะ Popklin นะคะก็จะทำแกงเผ็ดมะระนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องเอามะระมาหั่นนะคะ แล้วเราก็ หั่นเป็นชิ้นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะ เอาเกลือโรยนะคะ แล้วจะเอาช้อนคลุกนะคะ ไม่ต้องเอามือไปขยำเลยนะคะ มันจะได้ไม่หักนะคะ เราก็จะเอาช้อนคลุกนะคะ เนี่ยเราจะ คลุกๆไปอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเขาจะแบบทิ้งไว้สัก10 นาทีนะคะ แล้วเขาก็ จะ นิ่มไปเองนะคะ ก็จะมีมะระนะคะ แล้วก็ มีกระชายนะคะ กระชายเดี๋ยวเราจะมาซอยนะคะ แล้วก็มีพริกแกงเผ็ดนะคะ แล้วก็มีปลานะคะ เดี๋ยวเราจะไปต้มปลานะคะ แล้วก็ เอาเนื้อปลานะคะ มาแกงนะคะ
กระชายนะคะ หั่นแบบนี้นะคะ ใส่กระชายเพื่อเพิ่มความหอมนะคะ และอันนี้คือมะระของเรานะคะ มะระของเราก็เริ่มที่จะสลดแล้วนะคะ ผ่านไปแค่5 นาทีเองนะคะ มะระของเราก็เริ่มสลดแล้วนะคะ ก็ จะมีน้ำขมออกมานะคะ ต้องเอาน้ำขมออกด้วยนะคะ ความขมของมะระนะคะ ต้องเอาออกนะคะ ไม่งั้นมันจะไม่อร่อยนะคะ มันจะขมกินไม่ได้นะคะ ต้มปลานะคะ เราใช้แบบต้มนะคะ เพราะว่ามันจะรวดเร็วนะคะ พอน้ำเดือดนะคะ ก็ใส่ปลาลงไปเลยนะคะ ต้มประมาณ 5 นาทีนะคะ ก็สุกแล้วนะคะ เพราะปลาแบบนี้สุกง่าย ใช้ส้อมนะคะ เช็คว่าเนื้อปลาหลุดออกมาหรือยังนะคะ ถ้าจิ้มแล้วเนื้อปลาหลุดออกมาแล้วแปลว่าสุกแล้ว พร้อมที่จะแกะแล้วนะคะ มาเช็คมะระนะคะ มะระนะคะก็เริ่มสลบไปเยอะเลยนะคะ ผ่านไป 10 นาทีนะคะ ก็จะมีน้ำความขมออกมาอย่างนี้นะคะ เหม็นเขียวมากเลยนะคะ นำไปล้างให้สะอาดนะคะ ไปปรุงกันเลย เราจะมาสาธิตวิธีแกะปลาแบบไม่เลอะมือนะคะ เลอะแค่มือข้างเดียวนะคะ แกะปลาแบบสวยๆนะคะ มืออีกข้างนึงนะคะ ก็จะเก็บเอาไว้จับกล้องนะคะ เพราะเราต้องอัดวิดีโอด้วยนะคะ เราก็ต้องเลอะมือแค่ข้างเดียวพอนะคะ นี่นะคะ วิธีแกะปลาแบบผู้ดีนะคะ แบบสวยๆนะคะ ทำได้ ได้แล้วค่ะ เห็นไหมว่าทำได้ ไปตั้งไฟนะคะ ตั้งไฟใส่พริกแกงลงไปผัดนะคะ ให้หอมแล้วก็เติมน้ำเลยนะคะ และนี่คือส่วนของเครื่องปรุงนะคะ จะมีซีอิ๊วขาวนะคะ เกลือน้ำตาลรสดีนะคะ ผงปรุงรสต่างๆนานานะคะ แล้วก็น้ำปลานะคะ เพียงเท่านี้นะคะ ก็จะได้แกงเผ็ดมะระแล้วนะคะ พอน้ำแกงเดือดนะคะ เราจะใส่กระชายลงไปเลยนะคะ เพื่อให้มีกลิ่นหอมนะคะ แล้วก็ตามด้วยมะระนะคะ มะระที่เราล้างแล้วนะคะ แล้วก็บีบเอาน้ำขมออก เอาน้ำเกลือออกแล้วนะคะ ก็ล้างให้สะอาดนะคะ ก็ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ใส่เนื้อปลาลงไปนะคะ ใส่เนื้อปลาลงไปทั้งหมดเลย จะได้มีปลาเยอะๆ แล้วก็ปรุงรสเลยนะคะ ปรุงรสเลย ใส่ซอสปรุงรสนะคะ แล้วน้ำตาลเกลือนะคะ แล้วก็อะไรนะ ผงรสดีนะคะ เราจะหนักไปทางน้ำตาลนะคะ หม้อนี้นะคะ เราใส่น้ำตาลไป 3 ช้อนโต๊ะนะคะ เพื่อดับความขมของมะระนะคะ เพราะไม่งั้นมันจะขมนะคะ มันก็จะมีความขมอยู่เล็กน้อยนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าความขมนะคะ หวานเป็นลมขมเป็นยานะคะ เสร็จแล้วนะคะ แกงมะระนะคะ แกงเผ็ดมะระนะคะ ของเราไม่ใส่กะทินะคะ เพราะว่าเราอะประหยัดนะคะ ก็มาถึงวิธีการชิมกันนะคะ ก็นี่นะคะ เนี่ยเราก็ตักเนื้อปลาเลยนะคะ เป็นชิ้นๆเลยนะคะ แล้วก็กินมะระด้วยนะคะ เพื่อประโยชน์นะคะ ต่างๆนานามากมายนะคะ อย่าลืมติดตามดูช่องของเรานะคะ